สวัสดีค่ะ เราจะมาแกะกล่อง ต้นไม้นะคะ ดูซิว่ามันจะออกมายังไงนะคะ เป็นต้นเงิน ต้นถุงเงินนะคะ เดี๋ยวคอหักแท้ อับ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  โอ้ยโอเค โอเค ได้มาแล้วนะคะ เป็นต้นถุงเงินนะคะ ถือว่าสำเร็จนะจ๊ะ
เอ้ยเจอเงินด้วย
อะไร
นี่ไงเงิน
ไหน
นี่ ขอกล่องได้ไหม
ได้ค่ะ ค่ะ จบคลิปก่อนนะคะ แค่นี้นะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ